พี่กวางหน้าไหนเอ่ยสัญญากับเงินประกันอะไรเนี่ยที่พี่ส่งเข้ามา ของหจกใหม่ครับ ได้ครับ ครับ ครับ พี่ พี่ พี่กวางมีตัวอย่างไหมอ่ะหูมันหลายหน้าเลยนะพี่แต่แค่เนี้ย มันมีสัญญาทั้งหมดนะโอ้โหมันมีเกือบ20แผ่นนะพี่ ทีนี้ผมไม่รู้มันสัญญาตัวไหน ไม่เป็นไรงั้นอย่างนี้ถ้าพี่นามาพี่กวางรบกวนถ่ายตัวอย่างให้ผมดูหน่อยได้ไหมอ่ะ ใช่ใช่ใช่เพราะว่าตอนเนี้ยมันมีทั้งหมดเลยผมอ่ะ เดี๋ยวนะอ๋อเดี๋ยวนะค่าใช้จ่ายร่วมโครงการเงินประกันเสียหายใช่ไหม